เรามาต่อกันใน เอ้ย เรามาอยู่กับผมยาคุงอีกแล้ว วันนี้มาต่อกันในเกม Minecraft เหมือนเดิม <coughs> Minecraft ปัญญาอ่อนบ้าบอคอแตก <coughs> จากนี้ก็เป็นเวลา กี่ทุ่มแล้ววะ สามทุ่มสิบแล้ว กว่าจะตัดต่อเสร็จอีก กว่าจะเอาลงอีกพรุ่งนี้แล้วกัน ตัดไม้อีกอะ โอ้ <coughs> โอเค เอาละฮะ ไม้แค่นี้น่าจะพอหรือเปล่าวะ อืม ไป ขุดหิน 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 เสียงดังไปเบาหน่อย ดังไปวะ ดังไป โอเค เอาละฮะ วันนี้จะมาสร้างบ้านให้เสร็จก็พอแล้ว เกียร์เล่นเยอะนี่สามทุ่มแล้ว เออต้องจัดตารางสอนนู่นนี่ปัญญาอ่อนอีก ก็ต้องแบบ ไปเรียนตื่นมาก็ปวดหัวเบื่อโรงเรียนไม่อยากไป นู่นนี่นั่นสารพัดเป็นนักเรียนน่าเบื่อ ชีวิตดีดี ไม่ชอบตัวเอง เออ ไก่ปะวะ เออ ไก่ เอ้า ไหนวะ Amazing Thailand <coughs> น่าได้ประมาณชุดหนึ่งมึง ใช่ป่ะ เออ ที่ขุดไม้น่าได้ประมาณชุดหนึ่ง จะถึงป่าวะ โอเค ไม่ถึงชุดหนึ่ง ดีมาก มืดแล้วไอสัตว์ กูระเบื่อจริงเลย เย็ดเค เฮียนุกกระต่าย มาจ้าง ผีเผลอ กรุ๊ป เอา มืดแล้วเว้ย ฟังกันดีกว่า <coughs> อ่า จะมีเสียงอะไรมารบกวนเนี่ย เสียงดี มาเรียกลงไปนอน ลงแล้วเสร็จแล้ว ประตู อ้าว สัตว์ เอา เออ มาพอดี เจ็บคอด้วย <coughs> ต้องมานั่งทำนี่อีก หนักเลย อ้าว เฮีย เฮ้ย เซ็งเว้ย คลิปนี้ก็ไม่มีสาระเหมือนเดิม บ่นนู่นนี่นั่นปัญญาอ่อน <coughs> คลิปนี้น่าจะสั้นไม่ยาวหรอก น่าจะสั้นนะ <coughs> โอเคนะฮะ ก็ สร้างมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็ มาตีเล่นกับผีกันดีกว่า แล้วพรุ่งแล้วพรุ่งนี้ก็จะตัดคลิปนู่นนี่เสร็จก็กว่าจะลงอีกโอ้ สัตว์ โอ้ย อืม ตัวนี้มาอีกนะฮะ นะฮะนี่ไปไปจริงแล้วก็ ขอบคุณที่เข้ามาดูครับ ใครชอบก็อย่าลืม กดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ <coughs> ไปแล้ว